วันนี้ผมจะมาเล่น Skibidi Toilet นะครับ เอาละครับ Skibidi ตรง spider นะครับ มันต่อกับ Dark Speakerman เอ้า ตัวอะไรอ่ะ ไททัน
ทีวีแมน
ไททัน TV Man Astro Toilet โอ้โห มากันเยอะขนาดนี้
เอ๊ะ แล้ว Skibidi จุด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 
<laughs>
แล้วเราจะดีเป็นไรอ่ะ
โอ้โห ไททัน Clockman G-Man อยู่ตรงนู้น เห็น G-Man ไหมครับ
เห็นครับ
เอ๊ะครับหน้าแมนเอ๊ะ Speakerman ก็มี คินิโตะ
ขอหนึ่ง
ขอหนึ่ง
แล้วแบ่งกันกินแล้วแบ่งกันกิน
เอ้ยใครวะอ๋อผมนี่เองลืมไป
อ้าวไม่เก่งวะ พี่จัน พี่ไทยจะกินอะไรอ่ะ
กินขี้
อันนี้ของพี่ไทยนะเดี๋ยวพวกเราแบ่งกันกิน ทีละสอง
พี่ขอนะ
แล้วพี่ไทยจะกินอะไรอ่ะ
แกงกับพี่ไง
เอาแล้ว
แบ่งคนละสองนะ
เอาสีแดง
แกไปตายซะ
สีแดงพี่ขอสองสีได้ไหม มา
โอ้
เมื่อกี้ของคุณเก่ง
พี่ไม่กินแล้ว
ครับผมก็
คิริโตะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้ ไปกัน
ตัวอะไรอ่ะ ตัวเล็กมาก
คิริโตะโคตรแจ๋วเลย คิริโตะโคตรเก่งเลย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะทีวีไหมที่ไททันทีวีแมนเหมือนเดิมอ่ะ ใครๆก็รู้จักแต่ไม่รู้จักตัวที่ตึงๆอันนี้คือตัวโชว์ ตัวโชว์ของเราจะอยู่ด้านล่าง
มาที่ไหนวะ
งู อันนี้คือกระมังซักผ้า
วัดเดอ อุ้ยมีแต่คนมีตัวตึงๆว่ะ
แล้วมึงอ่ะ
ไม่เหี้ยเลย โคตร เอ้ยเอ้ยแหลกเอ้ยโคตรแหลก อะไรเนี่ย
เล่นอันนั้นไหมที่มึงจับสแกกูอ่ะ อันนั้นไง อีเด็กเปรตอันนั้นอ่ะ
เอาโทรศัพท์มาดิ
อยู่ข้างบนนะพี่เราไม่ให้เอาลงมา มึงมีอันไหนมั่ง
ก็อยากได้
มึงมีอันไหนมั่งอันนี้คือตัวอะไร
อะไร อะไร มีตัว ไอ้เหี้ย
อันนี้ให้ฟรีค่ะอันนี้ให้ฟรีค่ะ
โอ้ยอันนี้ออกดีกว่า
ให้ฟรีค่ะเบเบดเบเบดมีสีน้ำเงินสีเหลือง
ข้ามาแล้ว
เขียวแดงเทาค่ะ อันนี้เราจะสุ่มนะคะแถม
ว่ามี ดาร์ก
ให้ทายว่าเนี่ยสีเหลือง
อันนี้ ตัวอะไรเฮ้ยสีทองคือ ว้าว เปิดมาก็ได้ของแจ๋วเลยอ่ะ อันนี้ เป็นตัวดีๆเถอะ กาก
โอ้พี่เขายุดละ ยก
โอ้
พูดว่าเย็นล้อ
ไม่มีเงินแล้ว นี่เงินที่ซื้อแล้ว เอาดีกว่า
ใครจะเล่นกับกู
อะไรอ่ะ
ตามมันไปดิ
อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
ไปข้างบนมาโอเค รอข้าด้วย
นี่
อะไรวะ
ใครเอ้ยไลฟ์สดเหรอไลฟ์สดเออไม่ใช่ไม่ใช่ กูอยากทำเหมือนมึงอ่ะ กูอยากมีช่องที่ในทูทู วิน
อะไร
มันเรียกอ่ะมันบอกว่าวินมาดิ
ค่อยไปที่หลังถ่ายคลิปก่อน
ทุกคนครับ ทุกคนจะอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่วินไปถ่าย มึงเอากล้องไปเลยเร็ว ไม่ได้ถ่ายจริงหรอก มีแต่คนเล่นกับน้องภูมิแล้วให้น้องภูมิหายไปอ่ะ แล้วมันก็โกหก
เสียงยิบ
ฮิปฮิปฮิปโป เฮ้ย
ปัง
หุบปากเด้
ปัง ปัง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 อ๊ะไอ้เหี้ย
ฟังหมด
อ้าวหายตัว
มึงบอกว่า มึงก็มาดิ ไอ้เหี้ยกูรำคาญแล้ว กูอยากต่อยแบบให้หน้าร่วงอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
แบบฟันหลุดไปเลยอ่ะกูอยากต่อยให้ฟันหลุดอ่ะ
แล้ว งั้นเดี๋ยวผม ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะมาถ่ายกันอีก
ใช่ บ๊ายบาย
คลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีหวยออก
เดี๋ยวจะไปไล่เพื่อนก่อนนะ
โอ้โห ขอเล่นตานี้ก่อนได้ไหม ได้ตัวใหม่มาเยอะเลยอะ
จบแล้ว
แป๊บ
เ
อุ้ยเชี่ยโคตรแรง
ย็ดเค
ชุกตีเออ
เฮ้ยโทษน้ำจิว
นี่แน่
เล่นป๊อปอีกดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เออ
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็โป๊ะ
ไปตายซะพวกมึง
แต่เดี๋ยวกูเหรอ มึงไม่ต้องไปไล่หรอกรำคาญแล้ว ถ้ามันจะโกนหมอวินมาดิกูบอกว่า กูไม่ไปกูจะอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะมึงเดินมาเองดิมึงไม่มีมือมีตีเหรอ
โอเคงั้นผมไม่ไปแล้วนะครับคน เล่นกันอีกนานๆเด้อ
For the Alliance. For the Alliance.
โอ้ยเลย
ทีวี
พี่เด็กเออ
มึงตะโกนเรียกมันเดี๋ยวว่าไม่ไปอ่ะมึงมาเองอ่ะมึงมีมือมีตีนเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
Squared away, sir.
เป็นเหี้ยอะไร
ไปกันเลย หายตัวไหมหายตัวแล้ว นี่แน่นี่แน่ ไปแล้ว ทีวีแม่ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
เมื่อกี้ได้ยินว่าวินมาหาเราหน่อย
อุ้ยเลือดโคตรอุ้ย เลือดออกเยอะมากเลยอะ
ไหน เลือดใครออก
เนี่ย เห็นไหมเลือดลงโคตรเยอะเลย
เย้
ได้กล่องมา2 กล่อง
บอกว่าเดินมาดิมือมีตีน ตะโกนเลย
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมมา ปากมาแล้ว
มาเดียว
ไปกันเลยอ๋ออ๋อเหล็ก อ๋อ
เน็ตมากอ๋อใช่ มือมีตีนไม่เดินมาสักที
ผมอยากหมุนนะ
ว่ามีมือมีตีน
ขอหมุนหน่อย
มีมือมีตีนมึงก็เดินมาเองดิปน
เย้
เดินมาไม่เป็นเหรอ
เฮ้ย เกือบไปเกือบได้ ลืมไปนี่ต้อง 99
ล งติ๊กลงทูทูบแล้ว ไอ้นั้นน่ะที่ถ่ายอ่ะน้อยใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ภูมิ
<laughs> จุกลูจุกลู
เดินมาเองดิมีมือมี
มีเท้า
ตาอีนอไม่ใช่เหรอ
ล่าสุดผมอยากได้คินิโตะทีวีฮูแมนแล้วก็
อยู่ใกล้แค่นี้ไม่มีมือมีตีนก็บุญละ
นี่เด็ก
เดินมาไม่เป็นเหรอไอ้เปิ้ล
ผมจะเล่นตัวแล้ว
อย่าให้กูแหกปากนะกูแหกปากดังกว่าใครเลยอะ
อะไรวะ อ้าวกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
อะไรอะกำลัง อะไรอะเข้าร่วมพื้นที่
คืออะไรวะ
เข้าร่วมพื้นที่ก็คือแบบ ตะโกนเลยว่าไอ้เดินมาไม่เป็นเหรอ
เดินมาไม่เป็นเหรอวะ
เฮ้ยทุกคนได้ยินหมดเลย
เงี้ยขอเพชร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 
เอ้ย
ไอ้
เลยเพชรทำไมเพชรเพชร
เพชร30เอง
กลับไปที่อะไรอ่ะ กูจะหมุนให้ลูกค้าก่อนเผื่อลูกค้าจะเล่นได้ จำได้ปะที่เราเล่นกับนิวแล้วนิวเป็นยายอ่ะ
มียา
แม่กูมาแล้วเหรอ ยัง
วันที่7
วันการแสดงต้น7 วัน
ถ้า7 วันน่ะจะได้ไททันคำล่าแมน
ใช่
2วันแทนของ3วันเอ้ย3 วัน
3วันได้เพชร ถ้า4 วัน
เฮ้ยพรุ่งนี้หยุดไม่ใช่เหรอเฮ้ยไม่ใช่หยุด
พรุ่งนี้มาโรงเรียนอีกวันหนึ่งแล้วก็หยุดเลย
วะ พรุ่งนี้จะได้แล้ว ไททันเอ้ยไม่ใช่ไททัน
เราจะได้ A Titan ชีวีแมชใช่ไหม มึงวิ่งไปเลยเดี๋ยวกูฟาดโทรศัพท์แม่
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไป ที่นี่ก่อน
วิ่งไปเลย ไหม ไปแล้วมาแล้วบอกให้มาก็หนี นะ
โคตรเหนื่อย วิ่งไล่ติดตุดทุกวัน
ทำไมมันไม่เป็นไงอ่ะ
จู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 
มึงกลับบ้านยังอ่ะ
รอบนี้รอบสุดท้ายผมก็ปิดคลิปนะ เดี๋ยวก็ไปเลย
ไปไหน
ปิดคลิปไง
แล้วเราก็จะมาเล่นเบ
เทส
เอา อย่างนี้ไหมล่ะ ถ่ายลง YouTube อะเบเบดอะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายตอนไหนอะ
ถ่ายนานแล้วด้วย
เอ้ยไม่มีมึงมีตีนเดินมาหาก็เจ้าของเมืองละ ตีนหายไปซะเป็นพิการเลย นั่นรถ
เร็วๆเข้าเร็ว ภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออก
ไปอ่านสิละ เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินสปีดี้อะ
โอ้ my god
Skibidi dop dop yes yes skibidi dop dop yes yes
ดิดใช่เหรอ
yes yes skibidi dop
ใครไม่โทรมาวะ
แล้วกล้องปิดเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผม หายไปแล้ว
ปิดคลิปก่อน
หายแล้ว ตาโคตรไปครับ
เย็นอ่ะมันเย็นมากเลยอ่ะ
ใช้แค่ตัวนี้
Fire them confirmed.
แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
อันไหน อันนี้ถ่ายไปแล้ว
Fire them confirmed.
ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว
Fire them confirmed. Fire them confirmed. Fire them confirmed.
พร้อมนะคะทุกคน
ให้ทาย
เรื่องจะไป
ให้ทายว่าไหน ให้ทายว่าไหนสีน้ำเงิน อีกของเดียวคือจะของบ้านแล้วไปด้วย
เอาใส่อันนี้ก่อน
โอเค
คุย
อันนี้การ์ดฉันขอหมดเลยนะ
นี่ เอาตัวนี้แค่ตัวเดียวก็ชนะแล้วทุกคนเอาไหน
5 6
โอเคไปเลยไปเลยก่อนนะมินิว
โอเค เอาเก้าอี้ไปเก็บด้วยแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
ไปสู้ โอเค มาเลยอ้อ ยิงหาพับ โอ้ไม่นะ
เอาข้าวต้มมัดไปใส่ในรถไว้ในที่ไหนวางไว้ตรงของก็ได้ข้างหน้า
โอ้โอ้ เอาไม่นะพ่อจะตาย นี่เลย ไป โอ้ย ฟัด ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไม่วางไม่ได้ ตัวไหนได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปช่วยนะครับ ไปกัน ต่อย
พี่วินจะไปซื้ออะไรลูก
ของกิน
งั้นไปเซเว่นแค่ตรงนี้ได้ไหมให้บิ่มพาไป
เซเว่นไหน
เซเว่นแค่ตรงข้างหน้าเนี่ยไปซื้อแค่ของกินแล้วก็กลับพอเลย
โอเค ไปกันต่อนะคะ
แม่เอาของเข้าไปไว้บ้านรอ
อือหือ อยากกลับบ้าน อุ๊ยอ้อโกโอเกมเหล็กอ้อ อะไรอีกแล้ว นี่ข้าไปไหนอีกแล้วเหรอ
พี่วิน
อืม
พานไปซื้อแค่ซื้ออะไรกินพอ ซื้อนิดเดียวพอนะลูกเดี๋ยวแม่
โอเค
จะเข้าไปรอที่บ้านแม่จะเอาตังค์
สีทอง
อ๋อแวะเอาไอ้นั่นให้ด้วย ไปจะไปเซเว่นใช่แวะเอากับข้าวให้ด้วยที่โทรไปสั่งไว้ พี่วิน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ยืมแบงค์พันพี่วินก่อน
บ๊ายบาย